กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ และนี่ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วที่ช่อง Khet Hawaii นะครับ เป็นการออกแบบบ้านหรือสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นให้น่าอยู่นะครับท่านผู้ชม และนี่ก็จะพามาดูบ้านหลังใหม่กันนะครับ เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง กันแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากหน้าบ้านกันก่อนเลยดีกว่า นี่นะครับ กดกระดิ่งก่อนนะครับก่อนเข้าบ้าน ติ๊งนึง โอเค นี่นะครับ ชื่อ Khet Hawaii นะครับ ก็เป็นเจ้าของบ้านนะครับ ใช้เวลาสร้างนานมากเลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับท่านผู้ชม ทำไมถึงใช้ลายสกอตนะครับ ก็เผื่อใครอยากเล่นหมากฮอตหมากรุกก็มาเล่นได้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ วิวหน้าบ้านนี่สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ตรงกลางบ้านก็อาจจะโล่งหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนกันเลย let's go โอเคนะครับ ห้องนอนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีชั้นวางหนังสือ แล้วก็โต๊ะนั่งเตียงนอน มองเห็นข้างๆนะครับ บรรยากาศได้นะครับ มีกรอบรูปอะไรทั่วไปนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มองเห็นข้างบ้านนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงกลางบ้านกันเลยดีกว่า ก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ มองเห็นวิวหน้าบ้านคือสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เผื่อใครอยากมาเล่นน้ำก็มาเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนห้องตัวนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ หรือห้องรับประทานอาหารนะครับ มีเตาผิงไฟนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็จะมีที่ทำอาหารนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ มีโต๊ะนั่งมากมายนะครับ มองเห็นสระว่ายน้ำหรือแบบมองเห็นวิวทั่วๆไปนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมได้ทำการใส่เป็นทีวีจอแบน ห้าสิบห้า นิ้วพร้อมเตียงนอนสปริงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็เราจะมองเห็นวิวรอบๆบ้านเลยนะครับ ก็คือวิวสวยมากเลยนะครับ และนี่ก็หน้าหนาวแล้วด้วยนะครับ ก็ผมได้ทำการต่อเพิ่มมานะครับ ก็คือเป็นที่โดดน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็คือข้างบนสูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะโดดให้ดูเลยนะครับ ตู้มตายนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าข้างล่างมันไม่มีน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับ เอาไว้นอนอาบแดดนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับ และถ้าเกิดใครชื่นชอบในการสร้างบ้านของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม และถ้าหากใครมีไอเดียเจ๋งๆหรืออยากให้ผมสร้างแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม ช่องผมเป็นกันเองอยู่แล้วพูดคุยได้ นี่นะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับท่านผู้ชมมีชายคาอยู่บนบ้านนะครับสระน้ำอยู่ตรงกลาง คือสวยมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับท่านผู้ชมกับผมขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย จุกรู